เย่ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ น้องกัปตันมาทักทายครับ กัปตันมาทักทายทุกคนครับ สวัสดีครับทุกคน กัปตันมาทักทายทุกคนครับผม อืม ทักทายทุกคนครับผม อืม อืม เอาอมเข้าไป อมเข้าไป อมเข้าไป นิ้วเท้าอยู่น่ะ อมเข้าไป อร่อยไหม อืม โชว์พุงละ โชว์พุงน้อยๆละ โชว์พุงน้อยๆอ่ะโชว์พุงน้อยๆอ้าว โชว์พุงน้อยๆละ อ้าวเอา <laughs> ไม่อยู่นิ่ง ไม่อยู่นิ่ง นี่นะขาเพื่อนนะ นะ ไม่ชอบนั่งน้องกัปตันไม่รู้เป็นไร พอให้นั่งหน่อยก็นั่งแป๊บๆ นั่งแป๊บๆ ไม่อยากจะนั่ง อืม อืมอืม อืม พูดภาษาอะไรไม่รู้ ภาษาอะไรไม่รู้ เอานิ้วออกจากปากเลย พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้นี่ <laughs> พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้นี่ เออ เอา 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 กับ กับผม <laughs> เอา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  จะเอ มีการหันหน้ามามองอีก <laughs> ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรนะหันหน้ามาทางนี้สิ น้องกัปตัน หันหน้ามาสิลูก ไหน ไหนหันหน้ามานี่สิ กัปตันครับเย่เย่เย่ เย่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  ตันครับทำอะไรอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะ มาเอามาเอา มาเป็ดน้อยเร็วๆมาเลย มามามา มามามา กระดึบกระดึบมา <laughs> เอ้าเป็ดน้อยล้มแล้ว ใช้กระดึบกระดึบเอา เอ้ยเป็ดน้อย กระดึบกระดึบ โอเคมาถึงแล้ว อุ้ย กระดึบกระดึบมาจนได้เหรอลูก เอาเอา เอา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 เป็นอะไรอ่ะ จ๊ะเอ๋ โอเคโอเคแค่นี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดติดตามให้กัปตันกับยายด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เลิฟเลิฟครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ